สวัสดีครับเนี่ยครับ สรุปอีกแล้วครับ hrv เป็นทุกรุ่นเป็นทุกคันจริงๆเลย ผมก็ทำไปหลายคันแล้วนะอันนี้ก็เข้ามาทำอีกครับมาจากระยองครับวันนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีแหละก็จากระยองมาป่ะผมพาไปดูของ พี่คนพี่คนนี้ครับว่าอาการหนักมากน้อยแค่ไหนครับของพี่ก็ไม่ถือว่าหนัก เบากว่าคันที่แล้วที่ผมเจอครับนี่ครับ ผ้าฝั่งซ้าย ตกรางรางมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฝั่งขวายังไม่เท่าไหร่นะครับ คันนี้ผ้าชั้นกลางยังดีครับผ้ามันจะมีอยู่สามชั้นครับมีชั้นชั้นบนชั้นล่างแล้วก็ชั้นกลางชั้นกลางไม่ต้องเอาออกครับคันนี้คือแก้อาการไวก่อนชั้นกลางมันยังไม่ไม่เสีย ถ้าเกิดผ้าชั้นกลางเสียก็คือจบเลยก็คือต้องเอาผ้าชั้นกลางออกเลยเพราะมันใช้ไม่ได้แล้วครับมันยุ่ยครับมันโดนความร้อน ไอ้ตัวนี้ก็ มันไม่มันไม่ฟรีกลับครับเนี่ยครับ จริงๆมันจะต้องฟรีกลับ ตัวฟรีมัน ตัวฟรีมันเสียครับ มันรูดผมก็ทำการ ดัดแปลงครับตัวฟรี ฟรีล็อกตรงนี้ให้มันดึงกลับได้ครับถ้ามันดึงกลับไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะตกตกร่องตกรางแล้วก็ขาดอีกครับเรียบร้อยพี่ เดี๋ยวพี่เข้าไปเที่ยวอยู่เซ็นทรัลนะ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมา <laughs> วันเดียวครับวันเดียวเสร็จครับ นี่มันต้อง ถอดลงแบบนี้ เนี่ยครับ นี่มันต้องรื้อลงอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ถอดลงทั้งทั้งทั้งบานอย่างนี้เลยครับ คันนี้มีแอร์มันจะมีแอร์แบ็กด้วยต้องระวังหน่อย เรื่องของระบบไฟแล้วก็อันนี้เป็นท่อน้ำครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยงให้ครับเพราะว่าเดี๋ยวกันมันตันครับ เนี่ยครับ สลูป ท่อน้ำสี่ตัวครับเพราะอนาคตส่วนมากที่น้ำเข้า สลูปอะแล้วมันไหลออกมาเข้าตรงเนี้ยก็คือส่วนมากก็ท่อตันครับ ท่อรางน้ำสลูปตัน โอเคครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ เป็นทุกรุ่นทุกคันนะครับขอฝากไว้ด้วยครับใครมีติดปัญหาเรื่องสลูปหรืออะไรต่างๆนานาก็ ทักมาปรึกษากันได้ครับซ่อมไม่ซ่อมไม่ว่ากันครับปรึกษากันได้ครับจะทำที่ไหนอะไรยังไงนัดวันนัดเวลากันมาครับเพราะผมจะไม่รับเยอะครับผมรับแค่วันละคันครับ <laughs> ทำทำไม่ทันครับเพราะผมใจเย็นครับทำทีละขั้นตอนครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรื้อของเขาดึงกระโชกโหกหักกิ๊บล็อกอะไรแตกหมดโอ้ผมก็เลย แล้วเอองานแก้ครับผมบอกว่างานแก้นะครับถ้าเกิดงานแก้แล้วก็ผมมารื้อแล้วอย่างเงี้ย มันไม่เจอ มันไม่เจออะไหล่เก่าเงี้ยมันค่อนข้างที่จะทำยากนะบางทีเขาเขารื้อแล้วมันไม่จบแล้วก็รื้อลงแล้วก็ทำให้ อะไหล่ที่ใส่มาไม่ครบที่ผมเจอปัญหานะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนอะไหล่ที่มันไม่ครบอย่างเงี้ย ก็เลย การันตีไม่ได้ว่าจะจบภายในวันเดียวแต่ถ้าคันไหนที่ยังไม่รื้อนะวันเดียวจบครับยังไม่เคยทำมาก่อนแต่งานแก้เขานั้นนะผมการันตีไม่ได้โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ